มื้อแรก กินอะไรคะ กะเพรา
เริ่มจะไม่โอเคแล้ว
เออ ก็ต้องทิ้งอะค่ะ กินกุ้งอย่างเดียว อันนี้คือ
กระเป๋าเรา
กะเพราไก่
ต้องใส่อะไร
อันนี้กะเพราไป เก๋ <laughs> ไปแบกไปสองอันเลย ตอนนี้บ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะคะ เราจะเริ่มเดินทางขึ้นดอยปุยก่อนวันนี้นะคะ ทริปเดินป่าวาวาโจ ดอยปุยและหงอนไก่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน บ้านเคียงดอย อยู่ติดถนนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถ 4 wheel ไป จุดเริ่มเดินนะคะ ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง กว่าๆ เก๋ สู้ไหม โอเค เนี่ยค่ะ จุดขึ้นรถของเราอาบน้ำตรงนี้ รถตู้มาจอดตรงนี้นะคะ ผู้พิชิตปุยหลวงดอยปุยหลวงบ้านเคียงดอยจ้า ก็กำลังจะนั่งรถ 4 wheel ไปจุดเริ่มเดิน ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 5 นาทีก็ยังไม่ได้เริ่มนะคะ ต้องนั่งรถไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆรอดูนะคะ ว่าเราจะถึงดอยปุยหลวงกี่โมงกัน สู้ไหม เก๋ ชู รถออกแล้วครับ ไปแบบนี้เลยนะจ๊ะ รถมา1 ชั่วโมงนะคะ เราก็มาถึง จุด เริ่มเดิน นี่ลูกหาบ ลูกหาบ เอาของขึ้นไปแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นจุดขึ้นดอยปุย เรามาขึ้นทางดอยปุยนะคะ วันนี้ เราจะลงทางวาวาโจ เก็บขึ้นเป้เลย โอ้โห แค่เห็นทาง โอ้ โอ้ ไม่อยากจะเสร็จ ไป เริ่มเดิน บ่าย 30 นาที เริ่มเดินเลยปะ
Go แค่เริ่มก็ ชันแล้วค่ะ
เราขึ้นทางวาวาโจ เอ้ย ดอยปุย เราขึ้น ทางดอยปุย ไม่ถึงไหนเลย อันนี้ให้ดูทาง ดอยปุย ค่อยๆไป เพราะว่า แค่เริ่มต้นนะคะ ก็ชันแล้วค่ะ ไป ดอยปุยค่ะแม่ฮ่องสอน
โอเค วันนี้เราขึ้นกันทางปุยหลวงก่อนนะคะ ขากลับอีกวันเราจะลงทางวาวาโจนะคะทุกคน เส้นทางก็ ประมาณนี้เลยค่ะ ชันไปเรื่อยๆ แค่เดินก็แป๊บเดียวก็เหงื่อซึมแล้ว ว่าไงคะ
ค่อยๆขึ้น
แอดเป็นไงคะแอด
ค่อยๆขึ้น นั่งรถก็เหนื่อยแล้วค่ะ
ไอ้เคี้ยวมันเป็นนักสู้
โอ้ ลูกหาบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
500 เมตรนะพี่เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวมันถึงไว2 โล
อ๋อ
7
มัน2 โล 7เหรอ
ครับ เดี๋ยวมันถึงไว
เอื้องสามปอยและเอื้องแซะ จะเป็น ป่า แรก ค่อยๆเดินเพราะว่ามันจะชันตลอด
เฮ้ย
แค่400 เมตรแรก ไป พี่จ้า ยังวอร์มไม่เสร็จนะคะ
วอร์มนาน
วอร์มนาน
วอร์มนานนิดนึงค่ะ
วอร์มนาน เขาบอกเดิน2 โล 7แต่ดูนาฬิกาเราจะวัดได้เท่าไหร่
โอ้ชันไหมจ๊ะ
ชัน
สั้นสั้น เที่ยวสบายสบายไม่ชอบนะคะชอบลำบาก นี่ดูน้องลูกหาวแบกของกันนะคะ สุดยอด
700 เมตรเอง
มีทางลาดไปหน่อยนึงนะจ๊ะ ภาษาที่ขึ้นเนินขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียวนะคะตอนนี้ มาประมาณ เกือบ1 กิโลป่ะ
800 เมตร
เป็น100 เมตรเป็นทางลาดนะคะ โอเค
หญ้ามันเยอะๆจะได้เดินสบาย
แล้วก็ชันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อจะไปกางเต็นท์ สู้ๆทาเคชิ รีบๆค่ะ อยู่ตรงนั้น แล้ว ลูกหาไปไหนแล้ว เส้นลูกหาเมื่อกี้ไปไหนแล้ว เฮ้ยมันมีกลุ่มเราเลย ไปต่อค่ะ ยังไม่ถึงค่ะ ยังไม่ถึงค่ะ ยังไม่ถึงจุด ยังไม่ถึงจุด กางเต็นท์ของเราค่ะ
สวยไหมคะมีดอกบัวทองด้วยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราเดินมา1 ชั่วโมง 34 นาที ระยะทาง 2.58 นี่ค่ะ เย้ ถึงแล้ว หยุด หาที่กางเต็นท์กันดีกว่า นะคะ พอมาถึงระวังหินนะ ก็ดูจุดกางเต็นท์ของตัวเองนะคะ เรามากับกลุ่มนี้ เราก็จะมากางตรงนี้ แต่ว่าคนอื่นเขาก็กางมาเรื่อยๆ ตามแต่ที่เราว่ามากับใครนะคะ เย้ ถึงแล้วจ้า โอ้ยพระอาทิตย์กำลังจะตก ตรงไหนก็ได้เหรอคะเนี่ย ขนเสบียงก่อนนะคะ มาถึงแล้วทำไง
หาจุดกางเต็นท์ค่ะทุกคน
อย่า
ที่นอนเป็นสิ่งสำคัญค่ะทุกคน
ใช่แล้ว
อย่างอื่นค่อยว่ากัน
ซับหน้าก่อนค่ะเหงื่อออกเยอะมาก ว้าว
เหนื่อยไหม
นิดหน่อย
ไม่มีอะไรมาก <laughs> มาถึงก็อันดับแรก
กางเต็นท์ให้ได้ก่อน
กางเต็นท์ให้ได้กันนะทุกคน อย่างอื่นค่อยว่ากัน
เปลี่ยนค่ะ โอ้
มือโปรนะคะ มือโปร
ผ้าเปียก เสื้อเปียกหมด
หน้าแดงเลย เจอแดดส่องหน้า
ไม่เป็นไรค่ะ โอเคเลย ขึ้นมานะคะ กางเต็นท์เสร็จ ความเย็นเยอะๆก็เข้ามาเลย ตอนนี้นะคะ เรากำลังกินข้าว ในไก่ปีกไก่ทอด ออกแรงเยอะ เราอยู่ในเต็นท์นะคะ
จัดมาซะเยอะเลยค่ะ
บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ที่เต็นท์ปุยหลวงนะคะ ดอยปุยหลวง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ทุกคน คืนนี้เรากางเต็นท์กันที่นี่นะคะ พรุ่งนี้ถึงจะไปกางเต็นท์ที่หว่าวาโจนะคะ ทริปนี้เรามาเดินกัน3เขานะคะ เขาแรกของวันนี้ก็คือ ดอยปุยหลวง พรุ่งนี้เราก็จะเดินไปดอยหว่าวาโจ ก็จะผ่านดอยหงอนไก่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายวิวตอนเช้าให้ดูนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวมาก 6 โมงเช้าแล้วค่ะทุกคน ที่แคมป์ของเรานะคะ ตรงนี้คือดอยปุย เดี๋ยวเราจะขึ้นยอดตรงนี้นะคะ อันนี้คือยอดนะคะ ทุ่งดอกบัวตอง ดูนะคะ แสงสวยมากเลย เดินขึ้นมาข้างบนนะคะก็จะมีเต็นท์ กางอยู่ตรงนี้ อันนี้ฝั่งทิศตะวันตก โอ้พี่เก๋เห็นหมอกลอยข้ามนี่ไหม สวยนะ นี่ค่ะที่ตะวันออกอยู่ฝั่งนี้แต่เราจะเดินขึ้นภูเขาลูกที่สองคือลูกนั้นที่มี ต้นไม้นะคะ คนกำลังเดิน ขึ้นอยู่ นี่ สวยมาก โหตรงนี้เนี่ย
ตรงนี้เนี่ย
นี่ค่ะแอดเก๋นำทางเนาะเดี๋ยว ผ่านทุ่งบัวตองนะคะ เราจะไปเขาทางนี้นะคะ
สอนได้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตอีกอย่างหนึ่งได้ โอ้ทุ่งบัวตอง สวยมากเก๋นะโอ้สวยจัง เย้ นี่ค่ะ
พี่เขาเลาะมาทางนี้
ไป คุณเขาไม่ได้ล้อตอนแรกไง
เรายังไม่รู้มันจะเลาะลงไหนเลย
นั่นไงที่
ไม่มีใครตามมาสักคนหนึ่ง
พี่นั่นไงที่เป็น สว่างสว่างอะ เออได้มุมใหม่ นั่นแหละเดินขึ้นไปตรงนั้นแหละมันไปทางอยู่นะ เห็นคนไหมคะ
ไม่มีใครตามเรามาสักคนหนึ่ง กลับไปทางเดิม
นั่นแหละทางที่เขากำลังเดินขึ้นอ่ะ ไปเนี่ยหนูเห็นแบบทางอยู่เนี่ยเดินลัดไป ตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว แอดเรา อันนี้ควาย แอดเก๋อยู่ข้างล่าง นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือบนยอดนะคะ นี่จะเดินขึ้นขบวนที่นะคะอีกไม่ไกล พักเหนื่อยก่อน สวยมาก เอ้า ข้างหน้าเราตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นดอย งอนไก่ โอ้ สวยมาก สวยมากจ้ะ แม่เก๋กำลังเดินมา ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ดูหน้าตา สวย เหนื่อยไหมจ๊ะ เย้ทางนี้ค่ะยืนมุมนี้ค่ะ มุมนี้ค่ะ โอ้ สวยมาก โอ้ ไม่เหรอไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลย <laughs> ว้าว พระอาทิตย์ขึ้นบนยอดดอยปุยนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตรงนี้ก็เป็น หมอกนะคะกำลังไหลเลย ตอนนี้กี่โมงนะ6:50 6:50คุ้มค่า ตรงนี้ก็สวยนะ นี่ตรงนี้มีป้ายอะไรก็ไม่รู้เล็กๆนี่เป็นพี่ไม่ต้องเดินไปเดี๋ยวลื่นเป็นเขาเรียกว่าดอยอะไรดอยปุยปะ อะไร อิ้วสุดยอด
ลงไปดู
เดี๋ยวหนูดูเอง
เธอไม่ได้ใส่แว่นแล้วเดิน
อันนี้ คือทางลงนะคะ
เธอไม่ได้ใส่แว่นแล้วเดิน
นี่คือแคมป์ข้างล่าง ตรงนู้นอันนู้นนะคะ เต็นท์เรา ดอกไม้สวยมากเลย
อือฮึ
เสียบรรยากาศสุดๆไปเลย ผลด้วยนะ
หมีหมีหมีคน
เอาวิ่ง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 อันนี้ควายนะคะ พอคนเดินผ่านนี่เขาจะแบบเดินหนีนะจ๊ะ
มันจะเดินมาไหมใส่เสื้อแดงด้วย
เมื่อกี้เราก็ผ่านทุ่งนี้แหละ อันนี้ควายนะคะทุกคน มีการลง วิธีการลงค่ะ ลงแนวตั้งเก๋เอ๊ะเดินลงไปที่เต็นท์นะคะ ไปกินข้าวเช้า ไปกินกาแฟกัน นี่เราลงมาจากข้างบนนี้นะคะ คนกำลังเดินมาเนี่ย ป้ายว่าเขียนว่าอะไรคุณ ป้ายเขียนว่าอะไรออกไป
อ๋อตรงนี้มีคลื่น